แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย scalping sniper หรือว่า day trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้นะ ก็จะเป็นโซนนี้นะฮะโซนแรกก็จะเป็นช่วงราคาประมาณ 2470 นะครับ ผมบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟราคาลงมาช่วงนี้นะฮะแล้วไม่ผ่านนะเราให้ทุกคนเนี่ยหาจังหวะในการ confirm buy นะฮะแต่ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะฮะกราฟราคาเนี่ยเขาได้มีการปรับตัวลงมาแล้วก็มีการเบรกโซนนี้ได้นะฮะ ผมเลยอัปเดตแผนนี้เข้าไปนะครับ ก็คือแผน sell แผน sell ช่วง 2472 นะครับ แล้วก็ TP ตามเส้นนี้นะ 2461 นะครับ ส่งเข้าไปใน Telegram นะครับ หลังจากนั้นกราฟก็ย่อรับออเดอร์ก่อนที่จะลงไปถึง TP เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายนะผมได้อัปเดตแผนเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แต่ว่า 2 แผนนี้ไม่ได้ชนะนะเป็น 2 แผนนี้ ก็แผนแรกนะฮะที่ผมมองนะฮะที่ผมมองเห็นก็คือโครงสร้างนะครับเขามีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมีการ ปรับตัวขึ้นนะครับก็คือ CHoCH ขึ้น ตรงนี้มีการ CHoCH ลงก่อนนะฮะ CHoCH ลงแล้วก็ CHoCH ขึ้นใน time frame 1 นาทีนะผมมองว่ากราฟเนี่ยเขามีโอกาสขึ้นไปใช้โซนด้านบนนะครับ โซนนี้ที่ผมตีไว้ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะผมมองแค่การ sweep high นี้นะฮะเป็นสวิงของ M15 นะครับ แต่ว่าออเดอร์แรกนะครับ ล้มเหลวนะครับ ไม่ได้ชนะเนาะโดน stop loss ไปนะครับ แล้วก็มีออเดอร์ที่ 2 นะครับ ออเดอร์ที่ 2 เข้าหลังจากที่มีแท่งเทียน confirm กราฟเนี่ยเขามีการ test demand แล้วนะครับมีแท่ง confirm ผมเลยเข้าตรงนี้นะครับ SL ก็ใต้โซน ก็ตรงนี้นะครับพลาดไปเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยมาทิ่ม SL ก่อนประมาณ 16 จุดแค่นั้นเองนะ ก่อนที่จะกลับขึ้นไปชน TP นะตรงนี้สำหรับตรงนี้นะฮะเป็นบทเรียนได้อย่างดีเลยนะว่าเราเนี่ยไม่ควรวาง stop loss นะไว้ใต้โซนเพียงเดียวนะควรจะวางไว้ใต้ low ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าวางประมาณนี้ยังไงก็ไม่โดนนะครับ ใต้ low นี้ แต่นี้ ผมวางภายในนะครับ ก็คาดว่ากราฟราคาเนี่ยมา test ในส่วนของตัว demand นะฮะ low นี้ แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รอโครงสร้าง confirm นะครับ รีบเข้าไปหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับ ก็แพ้ไป 2R นะครับ อันนี้ แผนตอนเช้าบวก 2.8 นะครับ อันนี้ลบไปอีก 2 นะ เหลือแค่ 0.8 นะ ก็ยังถือว่า ไม่ได้แย่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอโครงสร้าง confirm นะฮะ รอโครงสร้าง confirm ก็คือกราฟตรงช่วงเนี้ยกราฟยังไม่ได้มีการเบรก ชุดนี้ถ้าเกิดเราจะเทรดเนี่ย แบบไม่รีบเลยนะ ต้องรอเบรกชุดนี้ก่อน ชุดนี้ฮะ เห็นไหมฮะแต่ว่ากราฟยังไม่ได้มีการเบรก แล้วปรับตัวลง break low ต่อนะครับ ชุดนี้ break low ต่อนะครับ หลังจาก break low เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับขึ้นไป break high ตรงนี้เรากำหนดให้เป็นโครงสร้าง CHoCH นะครับ Change of character เนาะแล้วกราฟราคาก็มีการย่อ retest นะฮะที่เขาทิ้งโซน fair value gap ไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้เราตีเป็น demand ด้วย ข้อเสียก็คือเรายังไม่ได้รอโครงสร้าง confirm นะฮะจุดนี้ผมยังไม่ได้รอนะฮะ แล้วกราฟก็มา confirm ภายหลัง แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ โอเค ก็จบไปนะสำหรับแผนของเมื่อวาน เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลบแผนเมื่อวานออกก่อนนะครับ ถ้าเรามองภาพกว้างๆนะครับของประมาณช่วง time frame M15 นะ ก็จะเห็นว่ากราฟราคาเนี่ยเขากลับตัวที่ demand โซนนี้นะครับของ M15 เนาะแต่ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาไม่ได้สามารถส่งราคาขึ้นไปทำ new high ใหม่ได้นะครับ ชุดนี้นะ แต่ถ้าเรามองตามโครงสร้างของ time frame 5 นาทีนะครับ 5 นาทีเนี่ยตรงเนี้ย กราฟราคาเกิดการ CHoCH โครงสร้างนะครับ การ CHoCH โครงสร้างนะครับ ไม่ได้หมายความว่ากราฟเขาจะ ขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับ บางทีเนี่ยเขาขึ้นไป ทำ stop hunt นะแล้วก็ ลงไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ แต่จุดนี้นะฮะสิ่งที่ผมเห็นก็คือ กราฟวิ่ง กราฟเคลื่อนที่เป็นกรอบแบบนี้นะ โซนนี้นะครับเป็นโซนที่น่าสนใจอีกหนึ่งโซนนะครับ แต่ว่ามันเป็นโซนที่ เป็น demand ที่ไม่สามารถส่งราคาขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ เป็นเหมือน demand ที่ส่งราคา ขึ้นไปมี imbalance นะครับ แต่ว่าไม่สามารถ break trend line ได้นะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้นะเราก็ยัง มอง buy ไม่ได้นะครับเราจะมอง buy ได้ก็ต่อเมื่อกราฟราคาเนี่ยเขามีการ break trend line ก่อนนะครับ break retest นะฮะ หาจังหวะในการเข้า buy ต่อขึ้นไปนะครับ ต้องรอ break trend line นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขา break demand ได้นะครับ ถึงเขาจะเป็น demand ที่ไม่สามารถส่งราคา ขึ้นไปทำ high ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการเบรกเนี่ยเราก็สามารถใช้จุดเนี้ยเป็นจุด เป็น center ได้นะครับ รอการ breakout นะครับ ถ้า break retest เนี่ยก็อาจจะมีการลงต่อ ตามนี้นะครับ เป้าหมายเนี่ยเรามอง ผมมอง demand โซนด้านล่างนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับต้องให้ผ่านโซนนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ผ่านโซนนี้ เราอาจจะ refine ลงมา เหลือประมาณนี้ก่อนนะครับ กรอบราคา 58 นะครับ 54 49 44 นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้า break zone ได้นะครับ follow sell ลงมาเลยนะครับ เป้าหมายมองที่ 2458.46 เป็นอันดับแรกนะครับ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ย เบรกขึ้นไปได้นะครับ follow buy ขึ้นไปนะครับ เป้าหมายเรามอง high เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7475 นะฮะ สำหรับมุมมองของผมให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy นะครับ รอการเบรกก่อนนะครับ ที่ให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy เพราะว่ากราฟเนี่ยของ M15 นะมีการ CHoCH ตรงนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นผม ให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy นะครับ ถ้า break trend line ได้เนี่ยก็จะเข้าระบบนะครับ แต่ถ้า break trend line ไม่ได้แล้วเบรกโซนนี้ลงไป ก็หมายความว่า ฝั่ง sell คุมเกมนะครับ แล้วก็ follow sell ลงไปที่โซนด้านล่างต่อนะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ใน Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะ สวัสดีครับ